สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้พบกับช่องมณี channel นะคะ เหมือนเช่นเคยทุกวันนะคะ ค่ะวันนี้ก็ มา กับ แม่นะคะเจ๊แดงแล้วก็พหัสนะคะ channel นะคะ ก็ขอฝากช่องไว้กับท่านผู้ชมด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องมณีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ค่ะตอนนี้ก็แม่นะคะเจ๊แดงก็กำลังจุดธูปไหว้นะคะ อธิษฐานขอโชคขอลาภกับ ผีเรือล่มนะคะ
เสียงเซยมซี่ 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 เมื่อนั้นได้สิบเมื่อเมื่อนั้นได้สิบสี่ สิบสี่ใส่ละ
หลักกิโลป่ะ
โอ้แม่นอยู่หลักกิโล ผีเรือล่มสิให้ตัวใด
เสียงเซียมซีนะคะได้สิบสี่นะคะที่ หลักกิโลค่ะ วันนี้ก็มาเสี่ยงเซียมซีที่วัดเรือล่มนะคะ
ขอโชคขอลาภเด้อ กินแล้วจ้ะ
นั่น เดินไปไกลเลย เอาถึงมาแล้วแม่
ต้องไปทางนั้นเนาะ
จ้านู่นอยู่ใต้นั่นน่ะ อยู่ใต้เรือ กระเด็นไปไกลค่ะท่านผู้ชม
เห็นแวบๆ ไปไกลแท้เนาะ อยู่ไหนล่ะ
เห็นปะล่ะ
โอ้ยเจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ดค่ะ ได้เลขเจ็ด
เจ็ดตัวเดียวป่ะแม่
ได้เลขเจ็ดตัวเดียว เจ็ดตัวเดียว เนาะแม่นเลขเจ็ดบ่
เจ็ดหรือสอง
ว่าเจ็ด
เจ็ดเจ็ดจ้ะเจ็ด
อาจจะให้สองสามตัวก็ได้เนาะ เอาสีแล้วลงเด้อเดินมาทำบุญหาแล้วก็ให้โชคให้ลาภให้ท่านผู้ชมผู้อยู่ทางบ้านถูกนำ ถูกกันหลายๆ อ้าว
สิบ
หนึ่ง
หนึ่งศูนย์
ศูนย์ โอ้หนึ่งศูนย์
สามตัว
เจ็ดหนึ่งศูนย์
จ้ะ
เจ็ดหนึ่งศูนย์ค่ะท่านผู้ชม ถือกันกับปริศนาปูเมืองเพิ่นให้บอกว่าปริศนาปูเมืองว่า นกจิบเจ็ดตัวบินข้ามหนองน้ำตายหนึ่ง
อืม
คนมาคอมเมนต์ว่าเจ็ดหนึ่งหลาย หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์คนมาคอมเมนต์หลาย ค่ะท่านผู้ชม
อันนี้ก็ได้ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันกับปูปริศนาปูเมืองนั่นเนี่ย
จ้ะ
หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์ เนาะ
จ้ะ
ตรงกันกับปูหาเจ็ดแปดน้ำปูหาเจ็ดแปดนะมีศูนย์หนึ่งอยู่เด้ เพิ่นให้สี่หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งอีก แล้วก็เจ็ดหนึ่งเพิ่นให้เด่นหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งตัวเด่นเพิ่นให้สามตัวมา
อืม
หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งก็ตรงกับปริศนาปูเมือง หนึ่งเจ็ดหนึ่งก็ตรงกันกับปริศนาปูเมือง ปริศนาปูเมืองนี่ถูกถูกตลอดถูกทั้งปีเลยถ้าผู้ใดแปลได้นะถูกทั้งปี
อืม จ้ะ
ที่ว่าเพิ่นเป็นหยัง จังให้ปริศนาไว้เป็นตัวเพิ่นให้บ่ได้ป่ะ พอเพิ่นก็มีคู่มีค่านเนาะมีคู่
จ้ะ
เพิ่นก็มีคู่ของเพิ่นคือบอกบ่ได้ซื้อเลขบ่ได้
อืม
อ่า ให้ปริศนา
จ้ะ
ลูกศิษย์เพิ่นถูกทุกงวดเพิ่นได้เงินแล้วเพิ่นก็ไปทำบุญ
บ่ อ๋อจ้ะ
สายบุญของเพิ่น
จ้ะ
เพิ่นก็บ่อยากดัง
อันนี้แม่เอากับเซียมซีแล้วแม่จะเอากับเรือไหมคะ
สิไปขอเดี๋ยวไปเบิ่ง
จะไปขอ
ไปเบิ่งพี่ไปขอเพิ่น
ไปขอกับเรือเนาะ
จ้ะไปขอกับเรือ
จ้ะ จ้ะเดี๋ยวเราตาม
เที่ยวเพิ่นให้เนาะ
เราตามแม่ไปเลยนะคะ
มื้อสุดท้ายแล้วมื้ออื่นก็สิกลับสกลนครแล้ว
จ้ะพรุ่งนี้ก็กลับนะคะ
มื้อนี้ก็อยู่วัดกับแม่
มาอยู่นี่อาทิตย์หนึ่งวะแม่
อาทิตย์หนึ่งแล้วมาถึงตั้งแต่วันที่
เนาะ
สิบเก้า
สิบเก้า
มาถึงสิบเก้าตอนบ่ายก็ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดมื้อเก้ามื้อพอดีนะ
อาทิตย์หนึ่ง อ๋ออาทิตย์กว่าเนาะ
เจ็ดมื้อแปดมื้อพอดี
จ้ะ
ตัดไปก่อน หน้าแป้งไปก่อน
ค่ะแม่ก็กำลัง เอาแป้งนะคะลูบที่ไม้พายนะคะ
เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไม่ให้เปอร์เซ็นต์คนขาย
แล้วเราจะขายทำไม
อยู่ในไทยเราตำรวจโรง ตะเวลไม่อีกบอกเปอร์เซ็นต์
อืม ห้องสีนี่วะ
กี่อ้อย
ไต่ไม้พาย
กี่อ้อยยืมกัน
ไม้พายตะกี้มีความแม่นยำเนาะแต่ก่อนก็ถูกอยู่นี่สองหกน้ำเพิ่น หกสี่น้ำเพิ่นเนาะ
อันนี้เกมมันออยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ
คนขายลอตเตอรี่มาลูบแต่ปีกายปีก่อนนี่นะ อ่านี่พิจารณา บ่ได้เอาไม้กันสั่น โอ้ยจะสั่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ห้านี่ศูนย์นี่หนึ่ง
หาศูนย์หนึ่งป่ะจ้ะ
แม่น เด้ ห้าศูนย์หนึ่งตั้งเด้ง นี่ก็หนาคน ห้าศูนย์หนึ่งเด้อน่ะเนาะ ชัดเลยนั่นเห็นบ่นั่น อ๋อหนึ่งเจ็ดเทิงเทิง ป้าดเห็นหาตัวเลยพหัส พหัส หาหนึ่งเจ็ด ท่านผู้ชมเห็นบ่นี่
เอาอีกตัวหนึ่ง
นี่
ให้ได้หกตัว
หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเนี่ย
หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด
นี่นะ หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดมันนี่ศูนย์หนึ่งก็อยู่นี่โอ้มาหลายตัวแท้เจ๊แดงสิว่าเอาเห็นยังไงก็เป็นยังสั่นเนาะ เห็นไหม เป็นเลขหนึ่ง เลขหนึ่งนี่นี่ ห้าเลขกันเป็นหนึ่งเจ็ด นี่ก็เป็นศูนย์หนึ่ง
หนึ่งกับห้าอยู่ใกล้กันป่ะแม่
แม่นหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด เป็นบ่โทรศัพท์นั่น
เห็นเห็นจ้ะนี่ หนึ่งห้าตรงนี้เนาะ
แม่นหนึ่งหนึ่งห้า
หนึ่งเจ็ดอยู่ข้างล่าง
หนึ่งห้านี่หนึ่งเจ็ดนี่เด็ดเติ้งเติ้งนี่นี่
อ๋อตังเทิงอ๋อ
นี่หนึ่งเจ็ด นี่หนึ่งห้านี่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งที่แรกเห็นห้าศูนย์หนึ่งบัดนี้มาผันมาเปลี่ยนเห็นหนึ่งคือหนึ่งห้า ที่แรกก็เลยว่าห้าหนึ่งเจ็ดบัดนี้ผันมาเบิ่งเห็นอีกเลขหนึ่งนี่
หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด
หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็ศูนย์หนึ่งนี่
ศูนย์หนึ่ง
แม่น เอาซองเบิ่งด้วยล่ะ กล้องของรัฐสิ เออของรัฐแจ้งดีนะ
ชัดบ่ โทรศัพท์ใหม่
ถือว่าล่ะ วงใดเด้อว่ามันกล้องแม่ก็สิบ่เห็นเด้อ เมื่อกี้เอา ถ่ายเห็นมือแม่เด้อ เออพี่ลงมาพี่แหละ เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนี้แหละบ่แม่นบ่
นี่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 จ้านี่ นี่จุดนี้แม่นี่
เออนี่นี่นี่ โอ้แม่นแม่น
เนาะใหญ่เนาะ
กล้องของรัฐแห่งแจ้ง กล้องของรัฐแห่งแจ้งนี่หนึ่ง
ตัวใหญ่พร้อม
หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดนี่ นี่ก็ศูนย์หนึ่งนี่ ปาดเข้ากันกับปูนั่นเลยปาดกล้องรัดแห่งแห่งชัดเลย เออกล้องรัดแห่งชัดเลยนั่น นู่น หนึ่งห้า หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดชัดเลยนี่ ปาด ตัวใหญ่เลยเห็นชัดกล้องแม่ว่าเห็นชัดเดี๋ยวเด้อ
ของแม่มืดเนาะ
เออ กล้องมันว่าดีอ่ะ กล้องดีจะไปใส่กันสั่นกัน
กล่องใหม่ค่ะท่านผู้ชม ทำงานสามวันแล้วค่ะ ซื้อกล้องใหม่ชัดเจนชัดเจ๋วมากเลยนะคะ หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะเจ๊แดงก็เห็นนะคะตรงไม้พายค่ะท่านผู้ชม เห็นห้าตัวค่ะ หาดูอีกแม่หกตัวให้ไปให้ได้รางวัลที่หนึ่ง
ไม่กันสั้นแล้วบัดนี้ อ้าวก็ครบหกตัวเลยดิ
ครบแล้วบ่
อ๋อครบเลยดิหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งแหม
ตัวใดแน่นะ อ๋อหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง
โอ้
โอ้ยเลขชัดเนาะ
ของรัฐน่ะชัดกว่าของแม่อีก
จ้าชัดมากเลยค่ะให้แม่ส่งอ่ะ
ใส่ดูบัดนี้ ที่กันสั้นมาแล้วสิบ่สั้นดอกบัดนี้ เอ้าโอ้ยเนาะ มาดูหน้าเรือหน่อย
จุดไหนคะแม่
ไหนไหน เอาส่องดินี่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  นี่ชัดบ่นี่ เอาขึ้นอีกหน่อยนึงโอ้กล่องรัดชัด เนี่ยยิ่งใกล้ก็มองมองเห็น โอ้กล่องไม่บ่นี่
จ้า
โอ้ชัด ไม่นะมันชัดเป็นหนึ่งห้านะเอาขึ้นอีกสิ
โอ้จ้าเห็นแล้วแม่เนี่ย
เอาขึ้นอีกสิ เออนี่นี่นี่นวลนวลหน่อย เอาขึ้น เอาขึ้นมาเออนี่นี่เห็นไหม ก็เป็นหนึ่งห้าชัดแจ๋วเลยเห็นไหมนะ
เอาขึ้นหนูก็เอาไปลง จ้าเห็นอยู่จ้ะแม่
นี่ โอ้ยท่านผู้ชมหนึ่งห้า
หนึ่งกับห้าเรียงกันเลยเนาะ
เออ นี่มาดูตรงนี้ที่เขามานั่งเอาตรงนี้
บอกอันนั้นตรงไหนเนาะ
ทีนี้ เออไม่ต้องไม่ต้องปิดเอามาเลยนี่ ยื่นมาเลย นี่เขามานั่งเอาตรงนี้
อ๋อหนึ่งห้าบอก
เขามานั่งเอาตรงนี้หนึ่งห้า นี่ เอากล้องขึ้นสูงๆมา หนึ่งห้ามาทีแรกเนี่ยเห็นเห็นปู่ถ่ายไว้ก็หนึ่งห้าเห็นหลวงตาทีนี้แม่มาเบิ่งว่าเป็นหนึ่งห้าหรือหนึ่งศูนย์ วันนี้ท่านผู้ชมคอมเมนต์มารัดเห็นไหมทีแรกแม่ไม่เห็นนะ เออ แฟนคลับมาแคปหน้าจอให้แล้วส่งวงมาให้ดูเขาบอกว่าตรงนี้มีหวย รัดว่าตัวไหนห้าหนึ่งไหม
อืม ตรงที่แม่ชี้ใช่ไหม
มองด้วยตาเปล่า ห้าหนึ่งนะเนี่ย
ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
เออ
อันนี้หนึ่งอันนี้ห้า
ใช่ห้าหนึ่ง
จ้ะ
อันนี้เป็นหนึ่งศูนย์ได้เป็นหนึ่งห้าได้แม่ว่านะ
โอ้ยเนาะตัวใหญ่นะเนี่ย
อันนี้เป็นห้าหนึ่ง
ใช่แม่เนี่ย
ไอ้
ห้าหนึ่ง
ท่าน ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านน่ะ คอมเมนต์มาว่าหวยหวยอยู่ตรงนี้
อืม
นี่
ที่อาจารย์ตะมานั่งเอาใช่ไหมคะแม่เนี่ยได้ยินแต่เขาว่า
กลาง ไม่รู้ตะเหรอ
อาจารย์ตะ
ตะหรือตัก
ตะตะ
สีขอรภูมิ
ไม่ตะตะสังขะนี่แหละ
ฮะ
ตะคนสังขะ
เหรอ
จ้ะ
ถามว่าอยู่สีขอ ผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงสองคน
อืมคนละคนคนละคนแม่
เขามาจากสีขอคนละคน
จ้ะ
จานตาได้ตัวไหน
อาจารย์ตะนี่แหละที่ว่าเขามานั่งเอานะ
ฮะ
ได้ห้าหนึ่ง
นี่วันวันนั้นเขาวงไว้อยู่
จ้านั่นแหละ
นี่แม่มาถ่ายเขาขีดวงไว้
อันดำๆนะตัวไหนแม่เนี่ย
นี่หนึ่งห้าทีแรกเขาเป็นหนึ่งห้าเขาดูก็เป็นหนึ่งห้าถ่ายภาพมาก็เป็นหนึ่งห้า
อืม
แต่ตัวนี้มันจะเป็นลางๆเหมือนเลขศูนย์เลยนะแต่แต่ว่ามองไปก็เป็นเงาเป็นเลขห้านะนี่
จ้ะ
ห้าห้านี่
เนาะใช่จ้ะ
หนึ่งห้านะ
ห้าหนึ่งหนึ่งห้านี่แหละ
หนึ่งห้าแล้วก็ห้าหนึ่งตัวตัวเล็กๆหนึ่งก็ห้าหนึ่งตัวเล็ก
จ้ะ จ้ะนี่แหละแต่ตัวเล็กชัดมากเนาะ
อ๋อ
อันดำกว่าฉัน
เลขมีหนึ่งแน่นอนเลยวันนี้ เพราะว่าไอ้ปู่จะหาปู่เมืองก็มีหนึ่งเพราะว่าหวยปู่ห้าเจ็ดแปดก็มีหนึ่ง
รวยๆไปด้วยกันนะคะ จ้ะขอบคุณค่ะที่ติดตามสวัสดีค่ะ